ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Ford ตัว Next Gen นะครับวันนี้นะครับตัวไซส์ลำโพงนะครับนะครับซึ่งตัว Next Gen ตัวนี้นะครับไซส์ลำโพงจะเป็นไซส์ขนาดหกคูณเก้านะครับจะเป็นรูปไข่นะครับแล้วตำแหน่ง tweeter นะครับนะครับจะอยู่ที่เสา A ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid นะครับแล้วก็เจ้าตัว tweeter นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูนะครับของเจ้าตัว Ford Next Gen ออกมานะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับโดยโครงสร้างนะครับออกแบบมีความแข็งแรงมากเลยนะฮะนะครับรวมทั้งนะครับตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับสำหรับเจ้าตัว Ford Next Gen ตัวนี้นะครับตัวลำโพงที่มากับเจ้าตัว Ford นะครับซึ่งมีไซส์นะครับขนาดหกคูณเก้านะครับซึ่งใหญ่กว่าตัวรุ่นก่อนรุ่นก่อนจะมีไซส์แค่หกนิ้วนะครับตัวนี้เป็นไซส์นะครับเป็นรูปไข่นะครับเป็นไซส์ขนาดหกคูณเก้าเพราะฉะนั้นนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่นะครับเดี๋ยวเราทำการถอดตัวตัวลำโพงนี้ออกมานะครับนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งนะครับหรือการอัปเกรดเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับจะใช้เจ้าตัว spacer นะครับซึ่งมีรูปร่างแบบนี้ฮะ ทำการยึดเข้าไปนะครับการติดตั้งในรูปแบบนี้นะฮะนะครับจะมีค่าเราเรียกว่าค่า incident ก็คือการตกกระทบค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเราจะทำการออกแบบดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Ford Next Gen โดยเฉพาะพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก Vibration นะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิค ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Ford ตัว Next Gen นะครับตัว Wildtrak โดยการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไป เพื่อนๆสมาชิกหลายท่าน ก็อาจจะเข้าใจว่าการติดตั้งเพื่อให้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับก็คือการเลือกลำโพงที่มีราคาแพงๆนะครับวัตต์สูงๆแต่จริงๆแล้วนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับมันมีปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าลำโพงเราจะแพงขนาดไหนนะครับแต่ถ้าเราทำการติดตั้งผิดวิธีนะครับเราก็จะได้คุณภาพเสียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับทำไมเราถึงต้องมาทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ทำไมเราถึงต้องมาทำการเน้นในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับวันนี้ผมมีเป็นตัวไดแกรมนะครับมาประกอบนะครับเพื่อให้เพื่อนสมาชิกนะครับจะได้เข้าใจขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเรามาดูครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับสำหรับรถในบ้านเรานะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตำแหน่งในการติดตั้งจะอยู่ในส่วนตัวประตู โดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ให้เจ้าตัวลำโพง MidRange ทำงานนะครับเนื่องจากโครงสร้างนะครับซึ่งเป็นโลหะ นะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีค่าเราเรียกว่าค่า reflection ก็คือการสะท้อน อย่าลืมนะครับเป้าหมายเรานะครับเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงนะครับเราไม่ต้องการได้ค่า reflection พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราก็ได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะครับนี่คือเหตุและผลที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด เรามาดูในส่วนที่สองซึ่งมีความสำคัญมากนะครับก็คือการทำงานทางด้านหน้าลำโพง เห็นไหมครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับก็จะติดตั้งกันในแนวดิ่ง นะครับคนนี้นะครับว่าติดตั้งในรูปแบบนี้นะครับเป็นการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆ ก็จะมีค่าเราเรียกว่าค่า incident ค่า incident คืออะไรก็คือการตกกระทบเรามาดูครับเวลาเราปิดประตูไว้ครับเห็นไหม นะครับก็มีการตกกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นคอนโซลนะครับมันยังมีผลเรื่องของความต่างเฟสเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ เราก็ได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Ford ตัว Next Gen โดยเฉพาะ นะครับแล้วเรามาดูงานติดตั้งจริง นะครับเห็นไหมฮะ อันดับแรกนะครับเรามาดูขั้นตอนในการติดตั้งแผ่น damp ใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนเห็นไหมครับพิถีพิถันนะครับติดตั้งเสร็จมีการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นและดูการทับเสียง ครับนิ่งมากๆครับไม่มีค่าพวก vibration และลดค่าพวก leak นะครับก็คือการรั่วไหลตัวนี้สำคัญมากนะครับและนอกจากนั้นครับเรามาดูเห็นไหมครับ เรามีการนะครับสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Ford Next Gen โดยเฉพาะพร้อมกับนำเจ้าตัวนะครับ Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Ford ตัว Next Gen นะครับเรามาดูในส่วนประตูชุดหน้าครับก็เช่นกัน นะครับดูครับดูงานออกแบบของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนทุกขั้นตอนในการติดตั้งมีเหตุและผลนะครับดูเทคนิคในการ damp นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับสำหรับรถ Ford นะครับเวลา damp ปุ๊บเนี่ยจะประสบปัญหานะครับว่าเจอช่องตรงนี้นะครับช่อง leak ตรงนี้นะฮะก็ทำการผ่า damp กันนะครับแต่ดูความยืดหยุ่นนะครับของเจ้าตัวแผ่น damp นะครับ calibrate ครับมีความยืดหยุ่นยึดเกาะตามรอยโค้งครับนะฮะลดค่า leak ได้มากเลยครับไม่มีค่า leak เลยฮะเห็นไหมนี่คือเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp พร้อมกับทำการสร้างตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นและดูการทับเสียง นิ่งมากๆนะครับไม่มีค่าพวก vibration เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับมาดูเห็นไหมครับดูการออกแบบดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อ รถ Ford Next Gen โดยเฉพาะ นะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident นะครับได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานแฝงไปด้วยเทคนิคนะครับก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ครับนอกจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับยังมีอีกส่วนนะครับซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือขั้นตอนและตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว splitter นะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว splitter นะครับสำหรับเจ้ารถ Ford ตัว Next Gen กันนี้นะครับตำแหน่งในการติดตั้งอยู่ที่เสา A นะครับวันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม แล้วเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นครับเรามีการนำแผ่นโลหะนะครับทำการพับขึ้นรูป เพื่อมายึดโครงสร้างของตัว splitter นะครับเราพร้อมกับทำการปรับมุม corner เพื่อให้ได้มิติ และจีเสียงที่ดี พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปครับนี่คืองานติดตั้งที่ได้มาตรฐานทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Ford นะครับตัว Next Gen นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงกันดูนะครับ ให้สังเกตนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับได้ sound stage อยู่บนแดชบอร์ดนะครับเสียงกลางนะครับจะอยู่บนแดชบอร์ดนะไม่อยู่แถวๆใต้พวงมาลัยนะฮะนี่คือเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงกันดูนะครับ
Ain't no sunshine when he's gone. It's not warm when he's away. Ain't no sunshine when he's gone, and he's always gone too long. Anytime he goes away.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ได้โดดเด่นนะครับ ได้ sound stage บนแดชบอร์ดเสียงกลางนะครับโปร่งใสกังวานนะครับ ถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาตินะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Ford นะครับตัว Next Gen นะครับ คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High-End นะครับ ได้เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ เอ่อ Ford ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ